สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ วิธีเก็บข้าวสารนะคะ พี่น้องปองปายสุขุสุคน วันนี้เรามีวิธีง่ายๆนะคะ แนะนำเก็บข้าวสารง่ายๆ ด้วยภูมิปัญญาของตัวเองนี่แหละค่ะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะคะ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ก็มีแค่ ขวดเป๊ปซี่นะคะ เปิดฝาออก ใช้มีดตัดเฉียงเฉียงแบบนี้ค่ะ ปากฉลามแบบนี้นะคะ เราเอาไว้ กรอกข้าวนะคะ แล้วก็เหยือกน้ำค่ะไว้ตักข้าวค่ะ เกลอนเก็บน้ำค่ะ ที่เราไม่ไม่ใช้แล้ว เอามาใส่ข้าวได้เลยนะคะ กรอกง่าย เก็บได้เป็นปีค่ะ ไม่มีมอด ไม่มีด้วง แมลงต่างๆ ข้าวที่เราสีมาใหม่ๆนะคะ นี่แหละค่ะ ว้าย ข้าวสีมาใหม่ๆนะคะ หรือว่าซื้อมาใหม่ๆที่ยังไม่มีมอดนะคะ เราสามารถเก็บรักษาไว้ในแกลลอนนี้ได้ค่ะ ปิดฝาให้สนิท เวลาจะใช้ก็ใช้ง่ายด้วยค่ะ เท เก็บง่าย กันมอดกันแมลง ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลองมาแล้วค่ะ แบบนี้ เรามาทำวิธีเก็บกันเลยค่ะ เอากลวยใส่แกลลอนค่ะ ความคิดของตัวเองนะคะ ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงเอาข้าวมาจากบ้านทีไร เป็นมอดทุกที กินไม่หมด เพราะเรากลับบ้านทีเราสีข้าวมาหลายกระสอบนะคะ ไว้กินนานๆค่ะ กินไม่ทันมันก็จะเป็นมอด เป็นด้วง หรือหรือว่าหนอนนั่นแหละค่ะ เลยความคิดเองเอ๊ะ หาลองหาแกลลอนมาสิ หากระติกมาใส่ปิดฝาดูสิ ผลสรุปคือว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แกะมาข้าวนี่ขาวใสเหมือนเดิม มอดแมลงไม่มีเลยค่ะ อันนี้เก็บไปใช้ได้เลยนะคะ ความคิดของตัวเองชัด ชัดๆเลยค่ะเนี่ย คิดเองเออเองทำเอง ลองมาหลายรูปแบบแล้วค่ะ ที่เขาบอกว่าให้เอาตะปูบ้าง เอาช้อนบ้าง พริกแห้งบ้าง ใบมะกรูดบ้าง ลองมาสารพัดเลยค่ะ ที่เอาไปใส่ในข้าวนะคะ แต่มันก็มีอยู่ดีอะค่ะ ผลสุดท้ายก็มาเจอกับตัวเองนี่แหละค่ะ ผลงานของตัวเองคนเดียวนี่แหละค่ะ กรอกใส่แกลลอนไว้เลย หยิบจับเอามาใช้มาหุงมาต้มมานึ่งอะไรก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ จะหิ้วไปไหนไปเก็บก็ง่าย เวลาเพื่อนๆอยู่ในแฟลตในหอนะคะ อยู่คนเดียวซื้อข้าวมาไว้เป็นถุงๆอย่างนี้ กินไม่ทัน บางมื้อก็ไปกินข้าวนอกบ้าน ไม่ค่อยได้หุงกิน เราก็เก็บไว้อย่างนี้ค่ะ ใส่ให้แน่นๆเลยค่ะ โดยไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เอาของเหลือใช้ที่เราไม่ใช้นั่นแหละค่ะ มาปิดประดามาใส่ข้าวเก็บกันค่ะ อันนี้ก็เกลอนนมนะเนี่ยค่ะ เกลอนนมของลูกชาย กินแล้วเราก็จะทิ้งก็เสียดาย เอ๊ะ เอามาใส่ข้าวสารดีไหมนะ ก็เลยลองดูค่ะ โอ้ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ค่ะ เต็มแล้ว เต็มแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราค่ะ สร้างคลิปใหม่ๆ มีอะไรเราก็จะมาแบ่งกันความรู้กันนะคะ ฝากติดตามช่องผู้บ่าวลาวกับสาวเหนือด้วยค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน นำไปใช้ได้เลยค่ะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ถ้าหากมอดมันจับมันเข้าก่อนแล้ว ไม่รับประกันนะคะ ต้องเข้าเทียมมาใหม่ๆค่ะ ที่ยังไม่มีมอดนะคะ เรามากรอกไว้อย่างนี้ค่ะ เก็บใช้ได้นาน ขนย้ายก็ง่ายค่ะ เอาไว้กินนานๆ ข้าวก็ยังขาวใสนะคะ ไม่เสียคุณภาพนะคะ ข้าวเป็นเม็ดใสเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้าวไม่เปลี่ยนสีนะคะ ข้าวยังขาวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าข้าวจะมีสีเหลืองนะคะ ต้องล้างแกลลอนให้สะอาดให้แห้งนะคะ ถึงจะมาใส่ข้าวได้ งั้นข้าวจะขึ้นรานะคะ อันวิธีนี้ดีก็ให้เพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เต็มแล้วจ้า ทีนี้เราก็เก็บปิดฝาให้แน่นแล้วเก็บได้เลยนะ เสร็จแล้ว เก็บได้เลยค่ะ ง่ายๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย